เหมือนล่าสุดเนี้ย ผมบอกว่า ภัยพิบัติ มันจะรุนแรงขึ้นมันเป็นอภิมหาภัยพิบัติ แล้วก็ต่างประเทศแม้กระทั่งในที่ญี่ปุ่นก็บอกว่ามันเป็นเมกะเควก แล้วก็จะเกิด อากาศแปรปรวนแบบสุดขั้ว ซึ่งผมพูดมานานแล้วก็ผมก็พูดแต่ไม่ได้พูดตามข่าว แต่ผมเจาะจงวันที่ว่า วันที่เท่านี้หรืออะไรจะเกิดขึ้น ได้ได้ได้บอก ได้การเป็นการทำนายดวงซึ่งการทำนายดวงก็คือการพยากรณ์ แต่ผมไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดไม่ใช่เวลาตกฟาก ฉะนั้นการทำนายดวงก็มาจากสมาธิล้วนๆไม่ได้มาจากความรู้สึกไม่ได้มาดูจากกามข่าวแล้วก็มาแบบ ประมวลมาวิเคราะห์ แล้วมาสังเคราะห์ออกมาให้คุณผู้ชมฟัง ฉะนั้นอยากจะบอกว่า ความแม่นยำหรือไม่แม่นยำคุณผู้ชมก็ติดตามไปเรื่อยๆถ้าแม่นยำก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่า มันไม่แม่นยำก็ใช้ชีวิตปกติได้ครับก็เหมือนกับเป็นเนื้อหาเนื้อหาหนึ่งซึ่งอาจจะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ ก็ได้